ไม่ไหวแล้วนะลูก
อืม
มาละ
มาค่ะ เสื้อยืดแขนยาวนะคะ
นี่
พี่จ๋ามาแล้วมาแล้ว
เปล่าที่ลูกค้าถามหาไง
เออ ค่ะรอกันเย้อะอุ้ยสีสดมากเลยอ่ะ
อู สวยจังว่ะ
โอ้โห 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 โอ้โห
ดูสกรีนดูสีสันเด้อ
ราคาเดิมนะคะ 3,300 บาทจ้า รีวิวส่งฟรีนะคะคุณพี่โอ้สีสดจัง
ไนกี้ รุ่นเนี้ยมันจะแบบติดเนื้อกีฬามาบ้างไง
เออ
Adidas
เออ ใช่
ที่ลูกค้าถามแบบ
อุ้ย 2ตัวแล้วเนี่ย
ส่งฟรีไหมครับ
ใช่ค่ะ เฉพาะ
เอาเลยเอาเลย
กระสอบรีวิวอย่างเดียวจ้ะที่ส่งฟรี
เอาเลยรีวิวส่งฟรี
กระสอบใหม่บอฟรีเด้อ
จะเอาริมพิมพ์
ไฟแยงแยง
ฮะ จะรับพิมพ์รับ รีวิวได้เลยพี่เพ่มาไม่เยอะรอบนี้มาแค่15ลูกได้ปะ
กี่ลูกเลย
อุ้ยหมาสวยว่ะตัวนี้
เดี๋ยวฉันไอ้นี่ก่อน
พี่จะบอกเลยว่าสีสดสวย อุ้ยลายสวยแก้ว หน้าหลังหน้าหลังตัวนี้ ฮะ โอ้ไนกี้
อะไรอ่ะ เจออะไรอ่ะ
ป้ายเนี้ยคือขายหมดไปหลายล็อตแล้วนะมีอยู่ล็อตหนึ่งที่มาแล้วไม่ได้รีวิวเลยอะ
ขายดีจัด
ที่ลูกค้ามาหน้าโกดังแล้วแบบ หิ้วกันไปคนละสองลูกสองลูกช่วงนั้นที่มันไม่มีของไงจำได้ป่ะ
อุ้ยของขาดนานเลยเนาะ
เออ
ยืดยาวมีของขายเลยพี่ตอนนั้นอะ
ใช่แล้วทีเนี้ย
สวยแขนต่อ
งานดีนะคะเราก็เบิ้ลเบิ้ลต่อขายเรื่อยๆ
แก๊ปตัว แคนาดา รับจ้าได้ค่ะพี่เล็กขอบคุณมากเลยจ้า
รับไปเลยคุณพี่ ปักหมดเลยจ้า
เออปัก เลยจ้ะ มาไม่เยอะด้วยนะพี่รอบเนี้ยมาน้อยเดียวเอง
อุ้ย ไนกี้
อู้
เอาแล้วว่ะเลม เจอเยอะ
เออเลยเจอจริงๆด้วยว่ะ
เลมแบกเนี่ยมันเจอ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเว้ย
มันเล็งอยู่
โอ้ยเพิ่งเด้ง
ไม่ใช่ ฮาเล่พี่ ฮาเล่แต่แบบว่า ลายแบบธรรมดาเล็กๆฮาเล่ แต่ไซส์เล็ก ป้ายเนี้ยมาหลายล็อตแล้วนะใครยังไม่เคยลองลองได้เลยเด้อ
จัดเลย
แต่ทุกป้ายที่เราขายอ่ะ งานดีอยู่แล้วนะคะ
โปโลจ้า
เนี่ย
ลูกค้าที่เหลือนะคะรับกระสอบใหม่ได้เลยโอ้ยสองตัวแล้วเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า
โปโล
เนาะ เออป้ายนี้ติดเหนือกีฬาจริงด้วย
ติดเหนือกีฬา
เมื่อวานที่ลูกค้าโทรมาถามเขาสั่งยังวะ สะอาดนะพี่ออกสายใหญ่นิดนึงป้ายเนี้ยสะอาดแต่ออกสายใหญ่หน่อยหนึ่ง
เขาสั่งในไลน์อ่ะ สั่งยังอ่ะ สั่งเกงกับกางเกงวอร์มนั่นแล้วมั้ง
อ๋อ ไหนวะ
ที่อยู่ใต้ไง
อ๋อที่อยู่ตัง3ลูกก่อนนะไม่ได้สั่ง
อุ้ยโปโลอีกแล้ว
อะไรวะนี่ อุ้ยมันย้อมสวยจังเลย
โอ้ย เขาจอมลายสวยจัง
สวยมากเลยอ่ะพี่มันย้อมเดิมด้วยนะ อุ้ย Made in USA ด้วย
อันนี้ไอ้ทหารเนี่ย
สวยจังเก็บไว้ถ่ายรูป อุ้ยขายตั้งกี่รอบแล้วไม่เคยได้ถ่ายรูปเลย
เรายังไม่เคยมีรูปเลย
ป้ายนี้
<laughs> หมดไปหลายรอบแล้ว แต่เคยรีวิวอยู่นะ รอบนึง
เคยรีวิวใช่
แต่ว่ามันก็หมด
ขอรีวิวเก็บคลิปหน่อยพี่ช่วงนี้
รีบ็อก
LL Bean ค่ะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
ผ้าสะอาดนะลูกค้า อันดับแรกเลยอะ
โอ้โห
นาซา
Adidas Big Logo จ้า แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย 10% บวกลบนะ
จัดทรงก่อนนะ อันนี้นาซาค่ะสวยๆเลย
ขาดดังปะลุงจ้าอู้สวยจังเลยอ่ะนาซาตัวเนี้ย พี่ถ้าเจอสวยๆเนี่ยพี่แยกทำราคาได้เลยนะเห็นไหม เลิศเลิศ
มีทุกไซส์
ลุงยังไม่ฝันเลยช่วงนี้
ไม่ฝันเลยเนาะ
<laughs> หลับไม่ค่อยลึก อุ้ย LL Bean อีกแล้ว
นอนหลับไม่เต็มตื่น
<laughs>
โหนี่เดี๋ยวนี้แค่อย่างนี้เลยเหรอ
เขียนว่าอะไรวะ
ดังมาก ดังมากดังมาก
ลุงเดี๋ยวนี้มีพัฒนาว่ะ
ลุงแล้วดังมากมันจะออกไหมอะดังมากเนี่ย กบชัยโย
คืออะไรวะกบชัยโย
ทิมเบอร์แลนด์
คืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
ไม่ก็คือพวกใบหวยไง
อ๋อเหรอ อุ้ยไนกี้อีกแล้วจ้าอู้สวยจังเลยปนเสื้อกีฬาพี่รู้ไหมว่าเสื้อกีฬาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
เลขดัง
ค่ะไม่ใช่เสื้อกีฬา เสื้อยืดแขนยาวเป็นอะไรที่ขายได้ทั้งปีนะแชมเปี้ยนค่ะ
ไหนดูหน่อยดิ
ขายได้ทั้งปีเลยลูกค้า
พี่เจ
ขายได้ตลอดปีจ้า ใส่ขายใส่เสื้อแบบแขนยาวเนาะใส่ขับรถทำไร่ทำสวนทำนาใส่อยู่บ้านได้หมดพี่มันเป็นอะไรที่ขายง่ายนะคะ ลำโพงเปิดที่ไหนอะ ข้างหลังเหรออะไรไว้บนนี้ก็ได้ อยู่ด้านหลังใช่ไหม ต้องเสียงอย่างนี้ จะได้รู้ว่าลำโพงเราอะดัง เนี่ยพี่เห็นไหม ถ้าสะอาดลูกค้าเกรดนี้นะพี่เอาไปคือแบบขายไม่ต้องคิดเยอะเลย อุ้ย Under แบรนด์กีฬาก็มีให้ลุ้นด้วยพวกหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ ออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบเลยคุณพี่ กระสอบหนึ่งอ่ะ45โลเลยนะ45โลประมาณ180ตัวบวกลบอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าแล้วแต่นะคะว่าพี่อยากได้ไซส์เล็กเยอะหรือไซส์ใหญ่เยอะนะ ใครที่แบบเฮ้ยอยากได้เนื้อกีฬาปนให้เล่นป้ายนี้นะคะ อ้าวอาดิดาสเห็นไหมล่ะ มีวงมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยเด้อ เนี่ยผ้าดี สะอาดเปื้อนเสียน้อยเอาไปนะขายได้ทั้งปีเลยนะพี่พูดจริง ไม่ต้องแบบรอหน้านั้นหน้านี้ถึงขายได้ทั้งปีเลยไนกี้ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาข้างในหรือขึ้นกันถุงไม่เอาไปหรอก
มุกไม่เลียไว้วะ อมไว้ดิอมไว้
ไม่มันต้องเจาะเลือดแล้วแปะไว้ที่นั่นไง
อ๋อ ใครสนใจนะพี่สั่งได้เลยสั่งโลดเนี่ยของลงสดๆใหม่ๆเมื่อวานนี้
ป้ายห้อย
ดูดิเห็นไหมพลาสติกยังอยู่เลยเนี่ย โอ้ไนกี้อีกและแบรนด์กีฬาออกหลายตัวอยู่นะ ใครอยากจะสั่งนะพี่สั่งได้เลย แชมเปี้ยนค่ะ
ถ้าลงน้ำหนักไปนี่นะมีอุ้ยนะเนี่ย
กระดูกแตกเลยอะ
อุ้ยลายเท่จังเลยตัวนี้ พี่ลายเท่มากเลยอะตัวเนี้ย
เบอร์คบี สวยนะ
ผ้าดีนะลูกค้า
ผ้าดี
ยังไงวะเนี่ย
งานสะอาดด้วยเนาะ อุ้ยสวยตัวนี้ NFL แน่เลยตรงนี้
หลายตัวนะ NFL เมื่อกี้
สีสดๆไปเลยจ้า
ไหนหมาไดเมเชียนอ๋อ มันวิ่งบ่อยแล้วอีตัวเนี้ย
หุยไนกี้แล้วอ่ะมันจะออกผ้ากีฬาแล้วออกเลยนะ
ออกแบรนด์กีฬาเยอะเนาะ บางคนเจอแบรนด์ก็ไปแยกขายอีกราคาหนึ่งนะคะคุณพี่หรือว่าจะแยกก็ได้ไม่แยกก็ได้เนาะแล้วแต่ลูกค้าเลย
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่ ใครจะอยากขายเท่าไหร่
อุ้ย
หน้าเหมือนมึงเลยเปล่าวะ
ลา
เอาเหรอ โอ้โห พี่มุก
เออ under
เขากลัวไม่รู้ว่าใส่ under หรือเปล่าเนี่ยพี่ถามจริง
big logo
โคตรใหญ่เลย ปนเนื้อกีฬานิดหน่อยนะคะรุ่นนี้
อุ้ย ได้เยอะเนาะ
เยอะมากเลยนะลูกนึง
อะไรเนี่ยแขนต่อ แขนต่อ แขนคุณเสือ
แม่เสือสาว
มีทุกไซส์นะจ๊ะ
ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
อุ้ยแต่ผ้าสะอาดนะ จะหมดลูกละ ปลายห้อย
ป้าให้ก็หลายตัวนะ
อืม
ต้นทุนน่ะไม่ถึง20นะลูกค้า10กว่าบาทเองพี่ๆเอาไปลูกหนึ่งอุ้ยขายสบาย10กว่าบาทขายไปเลย2ตัว100 ง่ายๆเนาะ
อืม
ถ้าแยกหัวผ้าไว้ขายอีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ หัวผ้าขายอีกราคาหนึ่งเลย
รีบอก
ส่วนธรรมดาธรรมดาเนี้ยสวยๆก็เนี่ย
มันก็
ขายไปเลย
เนี่ยอันนี้มันก็คือเนี่ยเคยเห็นอยู่นะ
2ตัว 100
มันเรียกอะไรวะ
อะไรนะ
เนี่ย เคยเห็นบ่อยๆอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้มันคือเรียกว่าอะไร
แต่ลูกค้ารู้จักลูกค้าจะได้บอกเรานะคะ
ป้ายเนี้ยลูกค้าไม่ค่อยเห็นเรารีวิวแน่นอน
พอรอบที่แล้วมาไม่เคยได้รีวิวเลย
นานแล้วอ่ะเคยรีวิวไปทีเดียว
ครึ่งปีแล้วมั้งมุกเนาะ
ไม่ได้เห็นบ่อยๆอยู่แล้ว ใครจะซื้อซื้อเลย <coughs> อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อะไรวะ อะไรไม่รู้ ไม่รู้สิไม่เคยมีลูกเลยแพท
โสดเหรอ โสดมุกบอกโสด
วะปลายห้อยอีกแล้วจ้า
ป้ายห้อยก็หลายตัวนะค่ะเนี่ยแขนต่ออย่างเงี้ย
ใครยังไม่เคยลองอยากลองดูลองได้ใช้ได้นะคะ ขายง่ายขายดีแน่นอน
เอาแถมมา
แถม กางเกงไป
แชมเปี้ยนโอ้โห
อุ้ยแชมเปี้ยน
แขนมีปะ
มี
แขนแชมเปี้ยน
ออกแบรนด์พวกแบรนด์กีฬานะ อะไร พี่มีแถมกางเกงมา
โอ้โหโคตรคุ้มเลยว่ะ
2ตัว
คุ้มจุง
เนี่ยป้ายังไม่ได้ใส
สติกเกอร์ยังอยู่อยู่เลยอ่ะ
่ อุ้ยมัดย้อมมันสวยจังอะ
อุ้ย มันย้อมสวยมากเลยอ่ะค่ะ
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยมัดย้อมสวยจังให้ดูมัดย้อมก่อน
นาซา
สวยมากมัดย้อมลูกค้าแบรนด์ก็เยอะอยู่เด้อออกฮาเรื่องฮาเล่ด้วยเนี่ยไหนเอาเปิดให้ลูกค้าดูสิ
โหใช้ยังไงวะน่ะ ดูดิ
พี่แบรนด์คือเยอะมากเลยอะ
จะเรียงยังไงวะ
ป้าอยู่ไหนเอาวางก็ได้ อุ้ยนาซานาซาวางนาซา
เออ เอามาวะ
เอาตัวแบบใหญ่ๆมาวาง under ไหน
ข้างใน
เออ
เยอะมาก
เยอะมากเลย
แบรนด์สกงสเก็ต
พี่
ลงกีฬาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
อุ้ยแต่แขนเขาน่ารักนะเนี่ย
ลูกนี้ แขนมันมีตรงนั้นไง นาซา มันเล็ก ไซส์เล็ก
โอ้โหไนกี้บานเลย
นะ
อันเดอร์ค่ะ
มองไม่เห็นหรอก
โอ้ยอาดิดาสบิ๊ก กลางขนาดบิ๊กบิ๊กโอ้โหไนกี้บิ๊กขาเอ้ย
อืม
วาง
อืมเอาประมาณนั้นก็ได้ อืม
โอ้
นี่คือสองตัวเหรอ
ใช่แชมเปี้ยน2ตัว โอ้สวยจังเลย ไนกี้อาดิดาส
โอ้
พี่ อ๋อไนกี้มีอีกเหรอ
อืม วาง
3ตัวเลยโปโล วางบนสุด แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะพี่จ๋า ป้าอยู่ไหนเลย มา พี่หน้ามืดคุ้มคุ้ม แม้พี่เล็กดูอยู่ใช่ไหม มา อุ้ย LLB มัดย้อมแชมเปี้ยนอีก โอ้ยพี่ อยู่นู้นนะนี่ อ่ะลูกค้า แคปหน้าจอเลยนะคะ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะ แบรนด์ต้องลุ้นนะคะ มากน้อยแล้วแต่กระสอบเนาะพี่เนาะ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยจ้า 3,300 บาทเพิ่งลงสดๆใหม่ๆนะคะ